สวัสดีครับ ผมแอดบิ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำสูตร ร้อยสิบหน่วยนะครับปักหลักนะครับ ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ เรามาดูสูตรหลักร้อยก่อนนะครับสูตร A เดินมาสี่งวดนะครับ ได้ได้แปดหกนะครับหลักร้อย แต่ว่าทางเลข มันชี้มาที่เลขแปดนะครับให้ไปเน้นที่เลขแปดนะครับหลักร้อย นะครับ ห้าเข้าห้านี่ครับ เก้าเข้าเก้านะครับหลักร้อย แล้วก็หลักร้อยแปดนะครับแปดหกหนึ่ง อ่าล่าสุด ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าแล้วทางเลขมันเป็นดิ่งลงมานะครับเป็นทางตรงนะครับยังไม่เป็นยังคงที่อยู่ เลยเลยชี้ให้ไปที่เลขแปดนะครับ เด่นหลักร้อยงวด วันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับ ต่อไปครับมีสูตร B ครับหลักสิบบน ได้เก้ากับศูนย์นะครับ แล้วก็สิบบนนะครับมีสองสูตรนะครับ ได้สองกับสี่นะครับ ทางเลขนะครับเดินมา ที่เลขเก้านะครับเป็นทางตรงเลย แนวดิ่งนะครับ ยังไม่แยกนะครับมันยังคงที่อยู่ ชี้ไปที่เลขเก้าแล้วก็ สูตรหลักสิบสูตรที่สองนะครับสูตร C ก็คือชี้ไปที่เลขสี่ เพราะฉะนั้น ฟันไปที่เลขเก้ากับสี่นะครับหลักสิบบน <coughs> ต่อไปครับหลักหน่วยมีสองสูตรนะครับสูตร D กับสูตร E ได้แปดกับศูนย์นะครับ ทางเลขก็เป็นแนวดิ่งครับลงมาที่เลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยบน แล้วก็ หลักหน่วยบนอีกสูตรนะครับ สูตรนะครับ ชี้มาที่เลขห้านะครับ เราก็จะฟันฟันหน่วยบนนะครับที่เลขศูนย์กับเลขห้า ต่อไปเราไปดูวิธีคิดหลักร้อยนะครับ วิธีคิดหลักร้อยก็มี <coughs> ใช้สองตัวล่างนะครับ คือสองกับเก้า เอาหลักสิบล่างนะครับไปคูณไปคูณเก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยล่าง เก้านะครับไปคูณสอง สองเก้าเท่ากับสิบแปด อ่าแล้วก็เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด เอาสองตัวนี้ครับมาบวกกันแปดบวกแปดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองเท่ากับสิบแปด เลขแปดตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ นะครับ แปดตัวนี้ก็คือหลักร้อยตัวนี้นะครับ แล้วก็ นำแปดไปบวกแปดนะครับบวกแปดเท่ากับสิบหกมันก็จะได้หลักร้อยแปดกับหกนะครับสองชุดนี้ ต่อไปไปดูหลักสิบนะครับสูตร B อ่านำสองตัวบนนะครับหนึ่งกับเจ็ด อ่าหนึ่งไปคูณสองนะครับแล้วก็เอาเจ็ดไปคูณสามนะครับหนึ่งคูณสองเท่ากับสองเจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์ก็คือสองมาบวกกับหนึ่งนะครับ นะครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม นำสามไปบวกหกคงที่ สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ หลักสิบ อ่าก็เอาเก้าไปบวกหนึ่งแต้มนะครับนี่ครับเท่ากับศูนย์เป็นหลักสิบเก้ากับศูนย์ ต่อไปไปดูสูตรสูตร C นะครับ หลักสิบบน สูตร C อ่าใช้ สองตัวล่างนะครับก็คือสองกับเก้า สองตัวล่างไปคูณเจ็ดนะครับ สิบล่างนะครับคือเลขสองไปคูณเจ็ดแล้วก็หน่วยล่างเอาเก้าไปคูณแปด นะครับ สองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่ เก้าคูณแปดเท่ากับเจ็ดสิบสองเอาตัวหลังนะครับคือเลขสองนะครับแล้วก็เลขสี่เนี่ยบวกกันสี่บวกสองเท่ากับหก นำหกไปบวกแปดคงที่ หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ เลขสี่ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ได้สิบสี่ตัวนี้ สี่นะครับนำสี่ไปลบสองนะครับ สี่ลบสองก็จะเหลือสองนะครับถอยหลังมาเป็นสองสี่นะครับหลักสิบบน ต่อไปหลักหน่วยบนสูตร D นะครับวิธีคิดก็ นะครับ สูตร D นำสองตัวบนก็คือหนึ่งเจ็ดหลักสิบบนก็คืออ่าหนึ่งเอาไปคูณหนึ่งนะครับหรือไม่คูณก็ได้ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งอ่าแล้วก็เอาหลักหน่วยบนก็คือเจ็ด ไปคูณสาม เจ็ดสามเท่ากับยี่สิบเอ็ด นี่ครับ <coughs> เจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ด นำผลลัพธ์ ตัวหลังนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง อ่าสองนำไปบวกแปดคงที่ สองบวกแปดเท่ากับสิบเอาเฉพาะศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวนี้ก็คือ หลักหน่วยบนตัวนี้นะครับ นี่ครับศูนย์ อ่า สิบนะครับลบสองก็เหลือแปดถอยหลังนะครับ จะได้เด่นหลักหน่วยแปดกับศูนย์ ต่อไปสูตร E นะครับหลักหน่วย ใช้สองตัวล่างก็คือสองกับเก้านะกับหลัก เอาหลักสิบสิบล่างนะครับคือคือเลขสองไปคูณแปดนี่ครับสองคูณแปดเท่ากับสิบหก เอาหลักหน่วยล่างก็คือเก้า เก้าไปคูณห้านี่ครับเก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า นำผลลัพธ์ตัวท้ายทั้งสองนะครับมาบวกกันหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปบวกสี่คงที่นะครับเท่ากับสิบห้า เลขห้าตัวนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับหลักหน่วยบน เอาเลขห้านะครับไปลบสามนะครับลบสาม ห้าลบสามก็เหลือสองนะครับก็เป็น เด่นหลักหน่วยห้ากับสองนะครับ อ่า แต่ทั้งหมดนี้นะครับหลักร้อยเด่นแปดหลักสิบ เด่นเก้ากับสี่หลักหน่วยเด่นศูนย์กับเด่นห้านะครับ ทางเลขมันมาอย่างนี้ก็จัดไปแบบนี้นะครับ แต่ไปจะจะไปรู้ว่าไม่รู้ว่าจะไปสู้เลขธูปของแม่น้ำหนึ่งได้หรือเปล่านะครับต้องลุ้นนะครับกับกองสลากด้วยนะครับ นะครับสูตรดูชัดๆอีกรอบเดี๋ยวผมลงเป็นภาพนิ่งให้ชมอีกอีกนะครับ ต่อไปไปดู สูตรหลักสิบล่างนะครับ สิบล่าง สูตรสิบล่างนะครับ ผมจะทำย้อนขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่สี่งวดนะครับ งวดที่ออกหนึ่งแปดนะครับ อ่าเอา งวดที่ออกหนึ่งแปดนะครับสองตัวล่างที่ออกหนึ่งแปดก็เอา หนึ่งนะครับไปคูณเจ็ด อ่าหลักสิบนะครับเลขหนึ่งไปคูณเจ็ด หลักหน่วยเลขแปดเอาไปคูณหก คงที่นะครับเนี่ย หนึ่งคูณเจ็ดมันก็ได้เท่าเท่ากับเจ็ด แปดหกสี่สิบแปดเอาเฉพาะแปดตัวหลังก็คือตัวนี้ เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า เอาเอาเฉพาะตัวหลังคือเลขห้านะครับ ห้าไปบวกสามคงที่เท่ากับแปด แปดไปบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดมันจะได้เท่ากับเด่นหลักสิบล่างนะครับแปดกับหนึ่งผลออกเลขหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ แล้วนำหนึ่งสี่มาตั้งใหม่นะครับหนึ่งสี่แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งคูณเจ็ดเท่ากับเจ็ด สี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่เอาตัวสี่ตัวหลัง เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด เอาหนึ่งเฉพาะตัวหลัง หนึ่งไปบวกสามคงที่เท่ากับสี่ สี่ไปบวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับเท่ากับเด่นสิบล่างสี่เจ็ดผลออก สี่ห้านะครับมาเลขสี่ แล้วก็เอา สี่ห้านะครับ มาตั้งอีกทำเหมือนเดิมนะครับ สี่คูณ เจ็ดสี่เจ็ดยี่สิบแปดอ่าเอามาวางนะครับตัวหลังแปด ห้าหกสามสิบอ่าเอาตัวหลังมาวางไว้เท่ากับแปดบวกศูนย์ เท่ากับแปด แล้วก็ไปบวกสามคงที่แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด เอาเฉพาะตัวหลังคือเลขหนึ่งเลขหนึ่งไปบวกสาม อ่าหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่เท่ากับเด่นสิบล่างหนึ่งสี่นะครับสองตัวมาตัว ผลออกหนึ่งนะครับนี่ครับมา ต่อไปเอาสิบเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดที่ออกมาตั้งอีก หนึ่งคูณเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดคูณหกเท่ากับสี่สิบสองเอาสองตัวหลังนะครับ นำเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าไปบวกสามคงที่เท่ากับสิบสองเอาเลขเฉพาะเลขสองนะครับ ไปบวกสาม สองบวกสามเท่ากับห้าจะได้เหรียญสิบล่างสองกับห้านะครับผลออกมาสองเก้านะครับงวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วนะครับสองเก้า สิบล่างมาเลขสองเลขสองนะครับ ต่อไปนะครับวันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับ นำผลมาครับสองเก้า สองไปคูณเจ็ดเหมือนเดิมนะครับสองเจ็ดสิบสี่อ่าตัวหลังคือเลขสี่นะครับ เก้าหกห้าสิบสี่ครับเอาตัวหลังก็คือสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด นำแปดไปบวกสามคงที่แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด เอาเฉพาะเลขหนึ่งนะครับไปบวกสาม หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ครับ สิบล่างมันก็จะได้เลขหนึ่งกับเลขสี่นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ต่อไปนะครับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ เอาเลขล่างครับใช้เลขเลขล่างคือหนึ่งแปดนะครับ อ่าไปเอาไปคูณเก้านะครับคงที่กับคูณห้าคงที่นะครับ หนึ่งคูณเก้าเท่ากับเก้าแปดห้าสี่สิบเอาเฉพาะตัวหลังคือเลขศูนย์เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่อ่าเฉพาะสี่นะครับไปบวกหนึ่ง เท่ากับห้านะครับ หลักหน่วยล่างมาเลขสี่นะครับนี่ครับ ต่อไป เอาผล หนึ่งสี่นี้มาตั้งใหม่นะครับแล้วเราก็ทำเหมือนเดิม หนึ่งคูณเก้าเท่ากับเก้าสี่ห้ายี่สิบอ่าเท่ากับศูนย์เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าเก้าบวกห้าคงที่ เท่ากับสิบสี่นะครับตัวหลังคือเลขสี่ สี่ไปบวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ผลออกสี่ห้านะครับหลักหน่วยล่างมาห้านะครับ ต่อไปเอาสี่ห้าเนี่ยครับมาตั้งใหม่ สิบ คูณเก้าหน่วย คูณห้านะครับ สี่เก้าสามสิบหกนะครับตัวหลังคือเลขหก ห้าห้ายี่สิบห้าตัวหลังคือเลขห้านำหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด เฉพาะตัวหลังครับคือเลขหนึ่ง หนึ่งไปบวกห้าคงที่ เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด หลักหน่วยล่างเท่ากับ หกเจ็ดมาเลขเจ็ดเนี่ยครับ ต่อไปเอาหนึ่งเจ็ดนะครับมาตั้งใหม่ นะครับ สิบล่างคูณเก้าหน่วยล่างคูณห้า หนึ่งคูณเก้าเท่ากับเก้า เจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้าเอาเฉพาะห้าตัวหลัง นำเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ เอาเฉพาะสี่ตัวหลังนะครับบวกห้าคงที่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้านำเก้าไปบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเฉพาะศูนย์ตัวหลังจะได้เล่นหน่วยล่างเก้ากับศูนย์ผลออกสองเก้านะครับ อ่าต่อไปงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับนำสองเก้ามาตั้งใหม่อีก อ่าสองไปคูณเก้าคงที่ แล้วก็หน่วยล่างก็คือเก้านะครับไปคูณห้าคงที่ สองเก้าเท่ากับสิบแปดเฉพาะแปดตัวหลังนะครับเนี่ยมาตั้งไว้ก่อน เก้าห้าสี่สิบห้าเฉพาะตัวหลังคือเลขห้านะครับ นำสอง ผลมามารวมกันนะครับแปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม เฉพาะสามตัวหลังนะครับ สามไปบวกห้าคงที่สามบวกห้าเท่ากับแปด นำแปดไปบวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า หลักหน่วยล่างประจำวันที่สิบหกนะครับสองห้าหกสี่คือแปดกับเก้านะครับ x แปด x เก้า ต่อไปไปดูสรุปนะครับ สรุปตามสูตร บนล่างนะครับที่ผมทำมานะครับ จับคู่กันมันก็จะได้เก้าศูนย์ เก้าห้า สี่ศูนย์ สี่ห้า จับสามตัวนะครับ เน้นไปตามทางเลขนะครับได้แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าห้า แปดสี่ศูนย์ แปดสี่ห้า เลขล่างนะครับได้แปดหนึ่ง แปดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ สุดท้ายก็ ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ แนวทางเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่อนุญาตให้นำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ